สวัสดีค่ะ เราได้ไปเที่ยวสวนดอกไม้ วันนี้เราก็จะพามาชมบริเวณสวนที่เขาปลูกดอกไม้กัน ว่าใหญ่โตกว้างขวางแค่ไหนเนาะ เราถ่ายทำเนี่ยไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของบริเวณสวนของเขานะคะ เพราะเราเหนื่อยกับการเดิน ก้มมั่งถ่ายมั่ง ถ่ายรูปเดี๋ยวก็ก้มเดี๋ยวก็ยืน เราก็เลยเหนื่อย เราก็เลยไม่มีแรงที่จะพาไปเดินทั่วๆเนาะเอาไว้คราวหน้า เราจะพาไปเดินชมสวนใหม่นะคะ อยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้าน วันนี้เราก็จะพาชมบริเวณสวนเลย เขาก็จะปลูกดอกไม้ใส่กระบะ เรียกกระบะเนาะ สี่เหลี่ยม แล้วก็เอาลงดินมั่งเป็นหย่อมๆไปเนาะ มันก็จะมีทิวลิป มีดอกเดฟโฟเนีย มีอะไรหลายๆอย่าง ทิวลิปก็จะมีหลายชนิด ก็คือแต่ละชนิดแต่ละสีก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แตกต่างกัน ส่วนดอกไม้ที่เกิดเองก็จะเป็นดอกสีขาวๆที่อยู่บนพื้นดิน หรือที่อิตาลีเรียกว่ามาการิต้าเล็กเนาะ ที่อยู่บนพื้นสีขาวๆน่ะคือดอกไม้ที่เกิดขึ้นเองเนาะ ส่วนที่อยู่ในกระบะก็เป็นที่เขาปลูก ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวขจี แต่ว่าต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะยังไม่ได้ออกใบออกอะไรเนาะ พอหน้าร้อนเขาก็จะออกมาแบบเขียวชอุ่ม ใครมีเวลาไปเที่ยวตอนที่เขาออกใบออกอะไรก็จะเย็นสบาย ไปนั่งไปนอนเขาอนุญาตให้เอาจักรยานไปขี่ได้ หรือไม่ก็เช่าเขา แต่เขาไม่อนุญาตให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไป อย่างเช่นพวกหมาพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อนุญาต เพราะกลัวเขาจะไปคุ้ยเขี่ยดอกไม้ของเขาเนาะ เขาก็ทำได้สวยงามอยู่ ก็โอเค คุ้มค่ากับราคาที่เข้าไป เพียงแต่ว่าเราไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ เพราะว่าเราก้มลงถ่ายรูปแล้วก็ยืน เราก็เลยเวียนหัวก็ไปไม่ทั่วถึงอะเนาะ ก็โอเคอยู่พื้นที่เขากว้างขวาง ใหญ่มาก และที่สำคัญเขาก็มีรถไฟพาทัวร์ด้วยนะ แล้วก็มีรถกอล์ฟให้เช่าด้วย ใครที่ไม่อยากเดิน มีทั้งจักรยาน